สบายดีจ้าทุกคน 你好 มื้อนี้สามีสิพาขับรถจักรไปกินร้านอาหารไทยในไต้หวันร้านก็อยู่ในซินจวงอยู่ใกล้เฮือน แต่บ่เคยไปกินจักเทื่อร้านนี้ก็ลองสิไปชิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บอยู่บ่เหตุผลมื้อนี้ก็คือว่าคิดเมนูบ่ออกว่าสิกินอิหยังแต่ละมื้อแฟนก็เลยบอกว่าเออคิดอยากกินอาหารไทยก็เลยตามใจเพิ่นนี่ตอนนี้ก็มาฮอดร้านแล้วจ้าพี่น้องอยู่ข้างในร้านเขาเจ้าตกแต่งงามอยู่มีเมนูหลายอย่างสั่งตามใจมักเขาเจ้าให้สั่งเป็นเซตนำแต่ว่าก็สิมัวเมากับจานโดเรมอนเพิ่นปานว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อกับแก้วน้ำสแตนเลสที่ตบบ่แตกก็ถือว่าดีไปเมนูที่สั่งก็มาแล้วจ้ามียำหนังหมูผัดผักบุ้งไฟแดงข้าวผัดเกี๊ยวทอดวุ้นเส้นหมูสับแล้วก็ปลานึ่งมะนาวสรุปว่าซิมอาหารมื้อนี้ก็คือว่าบ่ได้ใจเลยสักอย่าง อีหยังก็จืดๆแบบเฮ็ดให้คนจีนกินหั้นน่ะมันบ่เผ็ดมันบ่ถึงใจอ่าปลานึ่งมะนาวก็บ่ส้มบ่เผ็ดเลยสักเต็งเป็ดเลยมื้อนี้ถามเอวาเอวาบอกว่าแซ่บพ่อเอวาก็บอกว่าแซ่บถ้าไผมักอาหารรสจืดๆก็คือว่าผ่านมื้อนี้แต่สำหรับข้อยก็คือว่ามักอาหารเผ็ดๆมักรสจัดๆก็แล้วแต่คนมักเลยจ้า กินข้าวอิ่มแล้วก็สิมาซื้อของที่บิ๊กซีกันจ้า เขาเจ้าบอกว่าให้เด็กน้อยกินใส่นมตอนเช้าแล้วก็อ่าก่อนนอนก็ได้เพราะว่ามันสิดีต่อเด็กน้อยเขาเจ้าว่าก็เลยมาซื้อให้เอวาลองกินเบิ่งบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมักอยู่บ่ซื้อไปให้เพิ่นลองกินเบิ่งก่อนรสกล้วยหอมหวังว่านางลูกหมูสิมักตั้งแต่ข้อยเกิดมาบ่เคยเห็นขนมใหญ่ปานนี้จักเทื่อมาเบิ่งนำกันพี่น้องมื้อนี้สิได้กลับเฮือนอยู่บ่เอวาสุกรสให้เบิ่งดูมื้อนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายจ้า